หยุดทุกสิ่งทุกอย่างสักครู่หายใจเข้าลึกๆ และยอมให้ตัวเองได้ยินอะไรบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบมันไม่ใช่แค่คำแนะนำหรือแรงบันดาลใจ เป็นประเพณีของบรรพบุรุษที่ซ่อนเร้นมาหลายชั่วรุ่น ซึ่งสามารถปลดล็อกกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบที่เป็นจริงและทันที คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนจึงดูเหมือนจะดึงดูดโอกาสเงินทอง และความสงบสุขได้อย่างง่ายดายในขณะที่คนอื่นๆ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำงานหนัก แต่พวกเขากลับต้องดิ้นรน เพื่อที่จะออกไปจากสถานที่เดิมๆเสมอบางทีความลับอาจไม่ได้อยู่ที่การทำมากขึ้น แต่อยู่ที่สอดคล้องกับสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่มองไม่เห็น วันนี้คุณจะได้พบกับพิธีกรรมง่ายๆสร้างขึ้นจากองค์ประกอบที่อาจมีอยู่ในบ้านของคุณอยู่แล้ว แต่มีพลังจิตวิญญาณอันล้ำลึก และหากคุณอยู่ที่นี่มันไม่ใช่โดยบังเอิญ มีบางอย่างภายในตัวคุณต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นก่อนที่จะดำเนินการต่อโปรดเขียนในความคิดเห็น ฉันยอมรับความเจริญรุ่งเรือง และเปิดใจรับความอุดมสมบูรณ์จากพระเจ้าในชีวิตของฉัน เขียนด้วยความศรัทธาด้วยเจตนา และด้วยความจริงนี่จะเป็นการเปิดใช้งานครั้งแรกของคุณ คุณเติบโตมาโดยเชื่อว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับความพยายามการเสียสละ และการต่อสู้ไม่หยุดหย่อนเท่านั้นความมั่งคั่งนั้นมีไว้สำหรับคนเพียงไม่กี่คนความสงบภายในจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้แล้วเท่านั้น แต่จะเป็นอย่างไรถ้าทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงเท่านั้น มีเคล็ดลับที่แทบไม่มีใครแบ่งปัน ไม่ใช่เพราะมันซับซ้อนแต่เพราะมันละเอียดอ่อนเกินไปสำหรับดวงตาที่มองเห็นแต่เพียงวัสดุ ความลับนี้ไม่พบในหนังสือการเงินหรือวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจแบบดั้งเดิมมันมาจากภูมิปัญญาอันเก่าแก่ที่เงียบงัน ซึ่งถ่ายทอดจากปากต่อปากของผู้ที่ค้นพบเส้นทางที่แตกต่าง เส้นทางแห่งพลังงาน ความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงมันไม่ได้เริ่มต้นจากกระเป๋าของคุณ แต่มันเริ่มต้นจากจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นความถี่ความสั่นสะเทือนที่เมื่อปรับเข้าหาแล้วจะเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวคุณและการปรับจูนนี้ไม่ได้เปิดใช้งานด้วยความพยายามทางกายภาพ แต่ด้วยเจตนาการมีอยู่ และการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ลองจินตนาการสักครู่ว่ามีสิ่งหนึ่งแม่น้ำที่มองไม่เห็นไหลอยู่รอบตัวคุณ แม่น้ำแห่งโอกาสความคิดวิธีแก้ปัญหา และความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าคุณสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัวในความขาดแคลนในความสงสัย แม่น้ำสายนี้ไหลผ่านไปแต่คุณมองไม่เห็นคุณรู้สึกติดขัดติดอยู่ในหล่มที่ไม่อาจขยับออกได้ นั่นคือการอุดตันที่แท้จริงแต่ข่าวดีก็คือ คุณสามารถเชื่อมต่อกับกระแสนั้นอีกครั้งได้ไม่ใช่ด้วยพิธีกรรมใหญ่โตซับซ้อน ไม่ใช่ด้วยคำสัญญาที่ว่างเปล่า แต่ด้วยการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จริงใจและมีพลัง และนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ที่นี่ท่าทางที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่สามารถทำได้เชื่อมต่อคุณกับแหล่งแห่งความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นพบสิ่งที่คนไม่กี่คนมีความกล้าที่จะสอน คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนดู เหมือนจะมีความเชื่อมโยงโดยธรรมชาติกับความอุดมสมบูรณ์ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบพวกเขาไม่ใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยล้าแต่แล้ว เงินก็มาถึงประตูเปิดออกแนวทางแก้ไขปรากฏแล้วในขณะเดียวกันคนอื่นๆถึงแม้จะเป็นคนดีทำงานหนักและทุ่มเทแต่พวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุดมีทั้งบิลค่าใช้จ่ายเหตุการณ์ไม่คาดฝันหนี้สินความหงุดหงิดแต่ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้น ความจริงก็คือมันไม่เกี่ยวกับความสมควรมันเกี่ยวกับพลังงาน ใครก็ตามที่ดึงดูดเงินไม่ได้แปลว่าโชคดีคนเหล่านี้ค้นพบว่าโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวปรับความสั่นสะเทือนของคุณให้สอดคล้องกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติพวกเขาไม่ได้บังคับมันพวกมันกำลังไหล ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวและความขาดแคลนผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ก็ได้เรียนรู้ที่จะไว้วางใจสั่นสะเทือนใช่แล้วการปล่อยวางอดีตการยอมรับของขวัญให้รู้สึกขอบคุณตั้งแต่ก่อนจะรับความขาดแคลนไม่ใช่แค่การไม่มีเงินเท่านั้นความขาดแคลนคือความกลัวอย่างต่อเนื่องมันรู้สึกเหมือนว่ามันไม่เคยพอเลยมันเป็นการแบกความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ และนี่คือพลังงานอันเงียบงันและหนักหน่วงที่บล็อกสิ่งดีๆที่อาจเข้ามาได้ในชีวิตของคุณ เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความตึงเครียดกังวลกับทุกบาททุกสตางค์ตั้งคำถามกับอนาคตรอคอยสิ่งภายนอกที่จะมาแก้ไขปัญหาในชีวิตของคุณ คุณก็จะตัดขาดจากกระแสธรรมชาติและกระแสนี้จะตอบสนองต่อคำสั่งเดียวเท่านั้นเชื่อมั่น และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด คุณสามารถเปลี่ยนรูปแบบนี้ได้ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นเมื่อคุณตระหนักว่าการสั่นสะเทือนของคุณกำลังสร้างความเป็นจริงของคุณความคิดที่คุณป้อนคำพูดที่คุณพูดซ้ำและอารมณ์ที่คุณเลือกที่จะสัมผัสล้วนกำหนดสิ่งที่เข้าถึงและสิ่งที่ไม่เข้าถึงคุณ วันนี้คุณจะได้เรียนรู้พิธีกรรมที่ทำแบบนั้นโดยเฉพาะตั้งโปรแกรมพลังงานของคุณใหม่เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์มิใช่เป็นเพียงความหวังเท่านั้นแต่เป็นผลที่ตามมา แต่ก่อนที่คุณจะดำเนินการต่อถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่าคุณใช้ชีวิตสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์หรือไม่ หรือคุณได้เลี้ยงดูความขาดแคลนอย่างเงียบๆอยู่ บางครั้งเมื่อชีวิตผลักดันเราไปจนถึงขีดจำกัดจักรวาลก็ส่งสัญญาณเงียบๆออกมาหรือผู้คน และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ในช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงไม่ว่าจะเป็นบิลที่ค้างชำระคืนที่นอนไม่หลับความว่างเปล่าที่แม้กระทั่งความพยายามใดๆก็ไม่สามารถเติมเต็มได้ฉันพบว่าตัวเองสูญเสียไปโดยสิ้นเชิงทุกสิ่งที่ฉันลองล้มเหลวฉันอ่านหนังสือศึกษาและพยายามอย่างหนักแต่บางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นดูเหมือนจะคอยขัดขวางฉันไว้เป็นวันที่ดูเหมือนธรรมดาวันหนึ่งฉันได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากนักเสื้อผ้าของเขาเรียบง่ายบ้านของเขาเป็นบ้านที่เรียบง่ายแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือมองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วคุณจะรู้สึกถึงบางอย่างที่หายากความสงบสุขที่ไม่สามารถซื้อได้ความแน่นอนที่ไม่สามารถอธิบายได้ หญิงคนนี้เป็นพระอาจารย์ทางพุทธศาสนาผู้อุทิศชีวิตเพื่อปัญญาภายในเธอไม่พูดจาเร่งรีบคำพูดทุกคำของเธอดูเหมือนเต็มไปด้วยความเงียบการศึกษาและการสังเกตมานานหลายสิบปี เธอฟังฉันอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสินและเมื่อฉันระบายเรื่องชีวิตทางการเงินความหงุดหงิด และความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงของตัวเองเสร็จเธอก็ยิ้มแล้วพูดว่าคุณกำลังพยายามควบคุมน้ำด้วยมือที่ปิดอยู่คุณต้องเปิดมือออกเพื่อให้น้ำไหลออกมา ฉันยังคงเงียบอยู่ แล้วเธอก็เล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับพิธีกรรมบรรพบุรุษสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เมื่อครั้งยังเป็นเด็กจากพระภิกษุในดินแดนของเขาพิธีกรรมง่ายๆที่ทำโดยใช้องค์ประกอบสามอย่างที่เรามีอยู่ในบ้านกันทุกคนแต่เมื่อทำด้วยเจตนามันกลับเปิดเส้นทางที่มองไม่เห็น เธอไม่ได้สัญญาว่าจะมีเวทมนต์ให้กับฉัน เธอสอนให้ฉันรู้จักมีสติ และมันแสดงให้ฉันเห็นว่าสิ่งอุดตันที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่อยู่ภายในตัวฉัน และมันอยู่ตรงนั้นบนพื้นดินนั้นในบทสนทนาที่ดูเหมือนเป็นลมหายใจแห่งนิรันดร์มุมมองของฉันเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอได้ยืนขึ้นอย่างใจเย็นเดินไปที่โต๊ะไม้เล็กๆและวางสิ่งของสามอย่างลงบนโต๊ะ โดยไม่พูดอะไรสักคำ น้ำสะอาดหนึ่งแก้วเกลือเล็กน้อยและใบกระวานหนึ่งใบ ฉันเฝ้าดูโดยความเงียบมันดูไม่มีอะไรพิเศษเลยพวกมันเป็นเพียงสิ่งของธรรมดาเรียบง่ายและเข้าถึงได้แต่เธอกลับมองพวกมันราวกับว่าพวกมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเธอก็พูดกับฉันว่า สามสิ่งนี้คือทั้งหมดที่คุณต้องการเพื่อเชื่อมต่อกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์มันไม่ใช่เวทมนต์มันคือพลังงานมันคือความตั้งใจณตอนนั้นเองฉันเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่ฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนั่นคืออำนาจไม่ได้อยู่ในสิ่งของเหล่านั้นเองแต่ในหมายถึงสิ่งที่พวกมันพกพาไปในความสั่นสะเทือนที่พวกมันปลุกขึ้นและในสิ่งที่พวกเขาเป็นตัวแทนต่อจักรวาล เธออธิบายด้วยน้ำเสียงมั่นคงและสงบ น้ำแหล่งกำเนิดชีวิตอันเป็นสากลหมายถึงการชำระล้าง ช่วยทำความสะอาดขจัดสิ่งอุดตันและสร้างใหม่มันคือองค์ประกอบที่ไหลไปและด้วยสิ่งนี้คุณจะเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ชีวิตไหลไปอีกครั้งเกลือซึ่งเป็นสัญลักษณ์โบราณแห่งการปกป้องมีหน้าที่ดูดซับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ความกังวลความกลัวหนี้สินความคิดเรื่องความขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ จะถูกระบายออกไปเมื่อคุณใช้มันอย่างมีสติใบกระวานซึ่งถูกลืมในห้องครัวถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สมัยโบราณ กษัตริย์นักปรัชญาและนักรบได้รับการสวมมงกุฎเกียรติหลังจากการพิชิตครั้งยิ่งใหญ่เธอเป็นตัวแทนของชัยชนะความสำเร็จการมาถึงของสิ่งที่คุณปรารถนาเธอสบตากับฉันแล้วพูดว่า เมื่อคุณรวมองค์ประกอบทั้งสามนี้เข้ากับศรัทธาความชัดเจนและความจริงคุณจะกระตุ้นความถี่ที่โลกแห่งวัตถุไม่เห็นแต่โลกแห่งวิญญาณเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรจะซื้อเลยไม่มีอะไรให้คาดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่นั่นแล้วเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่แสดงออกมาในสิ่งเรียบง่าย และนั่นคือตอนที่ฉันตัดสินใจที่จะลองดูครั้งแรกไม่ใช่ด้วยความวิตกกังวลแต่ด้วยความยอมแพ้ เพราะฉันเข้าใจแล้วพิธีกรรมไม่ใช่ทางลัดสู่เงินทองมันคือประตูสู่ความสมดุลความไว้วางใจ และการไหลเวียนตามธรรมชาติของชีวิต และเงินในสถานะนั้นก็เป็นเพียงผลที่ตามมา คลาร่าก็เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ อีกหลายคนที่คุณอาจรู้จัก หรืออาจจะรู้จักก็ได้ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของลูกสองคน เธออาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ที่โอกาสดูเหมือนจะมีน้อยและวันๆก็วงเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันจบสิ้นของงานค่าใช้จ่ายและความกังวล เธอตื่นเช้านอนดึกทำสิ่งที่เธอทำได้ แต่เงินไม่เคยพอ ในแต่ละเดือนจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นการซ่อมแซมการรวบรวมหนี้ที่ถูกลืม และไม่ว่าเธอจะพยายามเงยหน้าขึ้นมากเพียงใดน้ำหนักของความขาดแคลน ก็ทำให้เธอพังทลายลงอย่างเงียบๆทุกคืนเมื่อไม่มีใครเห็นได้ จนวันหนึ่งหลังจากได้รับบิลอีกใบ ซึ่งฉันไม่รู้ว่าจะจ่ายอย่างไรคลาร่ารู้สึกว่าเธอถึงขีดจำกัดของเธอแล้ว ด้วยความสิ้นหวังเธอจึงค้นหาคำพูดและความหวังทางอินเทอร์เน็ต และนั่นคือตอนที่เธอพบว่าประเพณีบรรพบุรุษเดียวกันที่คุณกำลังจะทราบโดยสมบูรณ์ แม้จะไม่ค่อยเชื่อนัก แต่เนื่องจากไม่มีอะไรจะเสียเขาจึงตัดสินใจลองดู เขาแยกส่วนผสมอย่างระมัดระวัง น้ำหนึ่งแก้วเกลือเล็กน้อยใบกระวานหนึ่งใบ เขานั่งลงที่โต๊ะในครัวรอให้ลูกๆหลับจุดเทียนแล้วหลับตา และเป็นครั้งแรกในรอบเวลานานคลาร่าสูดหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงการมีสติ เธอจินตนาการถึงชีวิตที่แตกต่างออกไป บ้านที่เงียบสงบ อาหารบนโต๊ะไม่ต้องกลัวหมด จ่ายบิลเรียบร้อยแล้ว ยิ้มจริงใจ ความสงบสุข ปฏิบัติตามพิธีกรรมอย่างเคร่งครัดตามที่สั่งไว้ เขาถือแก้วด้วยมือทั้งสองข้าง เขาจินตนาการว่าชีวิตของตนได้รับการชำระล้างด้วยน้ำ เขาจินตนาการว่าเกลือช่วยละลายความกังวลของเขา เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของลอเรลที่เปิดทางสู่ชัยชนะ ในช่วงแรกๆดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มีอะไรบางอย่างในตัวเธอใช่แล้วเธอเริ่มตื่นขึ้นมาด้วยความเบาสบายมากขึ้นเขาเริ่มรู้สึกมั่นใจอย่างแปลกๆแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมก็ตาม และตอนนั้นก็เหมือนกับว่าจักรวาลได้ยินคำอธิษฐานเงียบๆของเขาสิ่งต่างๆเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว มีเพื่อนเก่าติดต่อมาและเสนองานชั่วคราวให้ เมื่อเพื่อนบ้านทราบสถานการณ์ของเธอจึงนำอาหารและเสื้อผ้ามาให้ลูกๆของเธอ และก็ค่อยๆประตูก็เริ่มเปิดออก แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนต่อมา คลาร่าได้รับโทรศัพท์ คนรู้จักของพ่อผู้ล่วงลับของเธอสนใจจะซื้อที่ดินผืนเล็กๆที่เธอได้รับมรดกมาแต่ไม่เคยคิดว่ามีค่าเลย ข้อเสนอนี้ดีกว่าที่เธอจินตนาการไว้มากด้วยเงินจำนวนนี้คลาร่าจึงชำระหนี้ของเธอ และก้าวไปสู่ขั้นตอนแรกในการจัดตั้งสตูดิโอตัดเย็บเล็กๆที่คุณเคยใฝ่ฝันมาโดยตลอด วันนี้คลาร่าไม่ได้เป็นเศรษฐีแล้ว แต่เธอเป็นหนังสือ เธอนอนหลับอย่างสงบดำเนินชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและเหนือสิ่งอื่นใดดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธา เธอยังคงทำพิธีกรรมนี้มาจนถึงทุกวันนี้ไม่เพียงเพื่อดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น แต่ยังเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานที่วันหนึ่งจะเข้ามานำนางขึ้นจากก้นบ่อแล้วพากลับมายังแสงสว่าง และคุณ คุณพร้อมที่จะเขียนเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของคุณเองหรือยัง ตอนนี้คุณทราบความหมายเบื้องหลังแต่ละองค์ประกอบแล้ว และได้ยินเรื่องราวของคนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการฝึกฝนนี้แล้ว ช่วงเวลาที่รอคอยมากที่สุดก็มาถึงแล้ว วิธีการปฏิบัติพิธีกรรมอย่างถูกต้องตั้งใจและทรงพลัง และสิ่งที่สวยงามที่สุดเกี่ยวกับทั้งหมดนี้ คือไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ไม่จำเป็นต้องใช้เทียนราคาแพงหรือเครื่องมือลึกลับ แค่ความมีอยู่ความศรัทธาและความตั้งใจ นี่คือขั้นตอนโดยขั้นตอน หนึ่ง เลือกช่วงเวลาแห่งความเงียบ หาเวลาที่คุณสามารถอยู่ได้อย่างสงบสุข โดยไม่มีสิ่งรบกวนอาจจะเป็นตอนกลางคืนหลังจากที่ทุกคนเข้านอนแล้ว หรือตอนเช้าตรู่ก่อนที่วันใหม่จะเริ่มต้นสิ่งสำคัญคือช่วงเวลานี้ของคุณ ศักดิ์สิทธิ์ สอง รวบรวมองค์ประกอบทั้งสามประการ น้ำสะอาดควรเป็นแบบกรองหรือแบบแร่ธาตุ เธอเป็นตัวแทนการชำระล้างการไหลและการเริ่มต้นใหม่ จะอาจเป็นเกลือหยาบเกลือทะเลหรือเกลือธรรมดาก็ได้ มันแสดงถึงการปล่อยน้ำหนักพลังงานเชิงลบ การอุดตัน ใบกระวานแห้งหรือสด สัญลักษณ์ของชัยชนะแห่งความสำเร็จแห่งการพิชิตทั้งทางจิตวิญญาณและทางวัตถุ สาม เตรียมพิธีกรรมอย่างมีสติ ในแก้วใส เพิ่ม น้ำขึ้นถึงขอบแก้ว หนึ่ง เกลือเล็กน้อยด้วยเจตนาที่จะสลายความขาดแคลนทั้งหมด เอใบกระวานเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ที่คุณพร้อมจะรับ สี่ วางมือทั้งสองข้างรอบถ้วย ปิดตาของคุณหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอุณหภูมิของน้ำ รู้สึกถึงน้ำหนักของแก้วในมือของคุณ เชื่อมต่อกับพลังงานแห่งช่วงเวลา นี่คือจุดรีเซ็ตของคุณ ห้า แสดงภาพอีประกาศว่า ลองจินตนาการถึงความกังวลหนี้สินความกลัวความไม่มั่นคงของคุณทั้งหมด ตอนนี้ดูสิ่งนี้ทั้งหมดถูกดูดซับโดยเกลือ ดูน้ำการขจัดสิ่งอุดตันเหล่านี้ออกไป และเห็นลอเรลดึงดูดแสงสว่างความเจริญรุ่งเรืองโอกาสและความสงบสุข จากนั้นพูดออกมาดังๆหรือท่องในใจ ฉันยอมรับความเจริญรุ่งเรืองฉัน พร้อมสำหรับความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งที่ขวางกั้นฉันตอนนี้ละลายหายไปฉันสมควรได้รับมันและฉันก็ได้รับมัน หก ดื่มน้ำที่มีสาร ค่อยๆดื่มน้ำให้หมด สัมผัสทุกจิตเพื่อการชำระล้างจิตวิญญาณอารมณ์และพลังงาน รู้สึกราวกับว่าทุกหยดคุณกำลังถูกตั้งโปรแกรมใหม่จากภายใน ปล่อยให้ศรัทธาเข้ามาครอบครองพื้นที่ที่เคยมีความสงสัยอยู่ก่อน เจ็ด มีความขอบคุณและไว้วางใจ หลังจากดื่มแล้วให้หลับตาอีกครั้ง จงมีความขอบคุณ แม้ว่าจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดมีบางสิ่งบางอย่างได้เคลื่อนไหวอยู่ภายในตัวคุณแล้ว และมันเป็นแบบนั้นเสมอ พิธีกรรมนี้สามารถทำได้เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกถูกปิดกั้นกลัว หรือจำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ บางคนทำเป็นประจำทุกวันเป็นเวลาเจ็ดวันส่วนอื่นๆครั้งเดียวก็พอ เชื่อสัญชาตญาณของคุณ สิ่งสำคัญคือเมื่อทำเช่นนั้นคุณยังสมบูรณ์อยู่ปัจจุบัน เปิด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องดึงดูดเงินเพียงอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของการเปิดประตูสู่เวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง มั่นใจมากขึ้นเชื่อมต่อมากขึ้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้น คำพูดไม่ใช่เพียงเสียงเท่านั้น พวกเขาเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ พวกมันพกพาทั้งความตั้งใจความถี่และทิศทาง ตั้งแต่สมัยโบราณอาจารย์ทางจิตวิญญาณได้สอนเราว่าสิ่งที่คุณประกาศด้วยศรัทธาจะกลายเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหว ในการประกอบพิธีกรรมการใช้ถ้อยคำที่ถูกต้องมันไม่ใช่รายละเอียด แต่มันเป็นศูนย์กลางของการเปิดใช้งาน เพราะเมื่อคุณพูดมันด้วยความจริงใจคุณให้จักรวาลได้รับอนุญาตให้กระทำ เมื่อคุณถือแก้วไว้ในมือหลับตารู้สึกถึงพลังจากทั้งสามธาตุหายใจเข้าลึกๆและพูดอย่างหนักแน่นว่า ฉันยอมรับความเจริญรุ่งเรือง ฉันพร้อมที่จะรับความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งที่ขวางกั้นฉันกำลังถูกละลายไปตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งสุขภาพและความสงบสุขไหลมาหาฉันโดยธรรมชาติ คำเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นวลีที่สวยงามเท่านั้น พวกนั้นเป็นคำสั่งทางจิตวิญญาณ คำกล่าวที่ทำลายวัฏจักรของความขาดแคลนและปูทางไปสู่สิ่งใหม่ แต่ระวังไว้อย่าพูดเพียงเพราะอยากพูดเท่านั้น ทุกคำต้องรู้สึก จินตนาการถึงสิ่งที่คุณกำลังพูด ลองจินตนาการถึงความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังมาถึง มองเห็นตัวเองใช้ชีวิตอย่างอิสระสงบสุขและสมหวัง ทำไมจักรวาลไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณพูดโดยอัตโนมัติแต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณรู้สึกขณะที่คุณพูด สร้างพระราชกฤษฎีกาส่วนตัวของคุณเอง คุณสามารถปรับเปลี่ยนประโยคได้เช่นกัน ใช้คำพูดที่มีพลังสำหรับคุณ วลีเช่น ตอนนี้ฉันเป็นอิสระจากความขาดแคลนแล้ว ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่จะเข้ามา พลังงานของฉันสอดคล้องกับสิ่งที่ดีความเจริญรุ่งเรืองและศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ใช้ภาษาของหัวใจของคุณ การทำซ้ำทำให้สนามแข็งแกร่งขึ้น คุณสามารถทำซ้ำคำสั่งได้สามครั้ง เจ็ดครั้งหรือยี่สิบเอ็ดครั้งขึ้นอยู่กับความชอบของคุณ การทำซ้ำแต่ละครั้งจะช่วยชำระล้างยืนยันและเสริมสร้างความแข็งแกร่ง คุณจะรู้สึกโดยธรรมชาติเมื่อถึงเวลาปิด ขณะนี้จะเป็นเสมือนที่พักพิงของคุณ สถานที่ที่คุณสามารถกลับมาเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการจดจำว่าคุณเป็นใคร ผู้ที่คู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ความสงบและความสมหวัง ตอนนี้คุณรู้วิธีกระตุ้นการไหลด้วยคำพลังแล้วคุณก็พร้อมที่จะเจาะลึกยิ่งขึ้นแล้ว บางทีคุณอาจคาดหวังผลทันที บางทีคุณอาจคาดหวังว่าเงินจะมาในวันถัดไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากพิธีกรรมนี้ จะมีผลกระทบไปไกลเกินกว่าบัญชีธนาคาร มันเริ่มต้นจากภายในตัวคุณ เงียบ ลึก หม้อแปลงไฟฟ้า หลายๆ คนรายงานว่าทันทีหลังจากพิธีกรรมรู้สึกอยากร้องไห้โดยไม่รู้ว่าทำไม คนอื่นๆรู้สึกโล่งใจเหมือนกับว่าภาระเก่าๆได้ถูกยกออกไปจากไหล่ของพวกเขา บางคนสามารถนอนหลับได้อย่างสบายเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน คนอื่นๆตื่นขึ้นในวันถัดไปด้วยความรู้สึกมั่นใจแปลกๆแม้ว่าจะไม่มีการอธิบายทางตรรกะใดๆ ก็ตาม มันเกิดขึ้นเพราะว่าพิธีกรรมทำให้พลังงานของคุณยุ่งเหยิง มันทำลายรูปแบบที่ละเอียดอ่อนที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังเกิดขึ้น ความกลัวในการไม่สมควรความโกรธที่ไม่รู้ตัวต่อเงินความเชื่อในความขาดแคลนที่สืบทอดมาตั้งแต่เด็ก และด้วยการปล่อยบล็อกที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ออกไปคุณก็เริ่มที่จะมองโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป สัญญาณเล็กๆน้อยๆเริ่มปรากฏขึ้น ในวันต่อไปนี้คุณมักจะได้รับข้อความที่ไม่คาดคิดจากผู้คนที่อยู่ห่างไกล ได้รับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์เช่นของขวัญความกรุณาการถวาย ค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ให้กับปัญหาเก่าๆ รู้สึกอยากดูแลตัวเองมากขึ้น เห็นตัวเลขซ้ำๆความบังเอิญสัญญาณจากจักรวาล สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรูปแบบของสนามพลังงานของคุณจัดระเบียบใหม่ให้เปิดรับสิ่งใหม่เข้ามา และเมื่อคุณคาดไม่ถึงที่สุด คุณเริ่มสังเกตเห็นว่าชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่ดูเหมือนติดขัดกลับเริ่มเคลื่อนไหว และเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงเพียงเงินเท่านั้น มันเกี่ยวกับความชัดเจนความสงบ โอกาส การบรรเทา ความสุข การเชื่อมต่อ ความรู้สึกของการเป็นสอดคล้องกับบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่า อย่าต่อต้าน อนุญาตให้ตัวเองรู้สึก คุณอาจรู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆออกมาอย่ายั้งไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกำลังได้รับการเยียวยา พิธีกรรมนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างช่วยให้แสงสว่างเข้ามาได้แต่ยังแสดงให้เห็นสิ่งที่จำเป็นต้องเคลียร์ด้วย เชื่อมั่นในกระบวนการ แม้ว่าสองสามวันแรกจะดูสงบเกินไป สิ่งที่มองไม่เห็นกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่แล้ว เวลาแห่งความจริงมาถึงแล้ว คุณได้ยินเสียงเรียกแล้ว คุณเข้าใจแล้วว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่รางวัลสำหรับคนเพียงไม่กี่คน แต่เป็นสถานะที่ทุกคนเข้าถึงได้รวมถึงคุณด้วย คุณได้เรียนรู้แล้วว่าพิธีกรรมไม่ใช่เพียงการปฏิบัติเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่กุญแจแห่งจิตวิญญาณที่สามารถปรับสมดุลภายในตัวคุณให้สอดคล้องกับพลังแห่งจักรวาล คำถามที่ต้องถามตอนนี้เป็นเรื่องง่ายแต่ลึกซึ้ง คุณพร้อมที่จะรับจริงๆแล้วหรือยัง เพราะการได้รับต้องอาศัยความกล้า ความกล้าหาญของทิ้งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จำกัดและเก่าไว้ข้างหลัง ความกล้าหาญของทำลายความเชื่อที่ทำให้คุณติดอยู่กับความขาดแคลน ความกล้าหาญของยอมรับว่าคุณสมควรได้รับมันโดยไม่รู้สึกผิด โดยไม่ต้องกลัวและไม่มีข้อแก้ตัว นี่คือจุดเปลี่ยน ไม่ใช่พิธีกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นการตัดสินใจที่คุณทำตอนนี้ คุณสามารถปิดหน้านี้และดำเนินการต่อได้เหมือนเดิม หรือคุณสามารถเริ่มกระบวนการแห่งการปลดปล่อย และความอุดมสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณด้วยท่าทางที่เรียบง่าย คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างไร คุณเพียงแค่ต้องเต็มใจที่จะอนุญาตให้มันเกิดขึ้น ประกาศความมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงของคุณ หากบางสิ่งในตัวคุณรู้สึกถึงความจริงในทุกสิ่งที่ได้กล่าวมาจนถึงตอนนี้อย่าเงียบสิอย่าลังเลเลย ตอนนี้เขียนประโยคนี้ในความคิดเห็นด้วยจิตวิญญาณของคุณทั้งหมด ฉันยอมรับความเจริญรุ่งเรืองและเปิดตัวเองสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และแสงสว่าง พูดมันออกมาดังๆ เขียน ทำซ้ำ รู้สึกถึงมันสิ นี่คือคำตอบใช่ของคุณ นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลหยุดรอและเริ่มดำเนินการ หากข้อความนี้สัมผัสหัวใจคุณในทางใดทางหนึ่ง หากระหว่างการเดินทางคุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นความตื่นเต้นหรือมีประกายแห่งความหวังลุกโชนขึ้นภายในตัวคุณ เข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณกำลังถูกเรียก เรียกให้พ้นจากความซ้ำซาก เรียกให้หยุดการเอาตัวรอดและเริ่มต้นชีวิตอย่างเต็มที่ เรียกให้ไปเชื่อมต่อใหม่กับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ผู้ที่คู่ควรกับแสงสว่างความสงบสุขและความอุดมสมบูรณ์ แบ่งปันพลังงานนี้กับโลก เช่นเดียวกับคลาร่าเช่นเดียวกับฉัน และเช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกหลายคนตอนนี้ คุณมีสิ่งทรงพลังอยู่ในมือของคุณแล้ว พิธีกรรมที่เรียบง่ายแต่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างล้ำลึก และบางทีณขณะนี้คนที่คุณรักกำลังใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิด ติดหนี้อยู่หลงอยู่ในความวิตกกังวลเหนื่อยกับการพยายาม จงเป็นช่องทางการเปลี่ยนแปลงให้กับคนนั้น แบ่งปันวิดีโอนี้ เนื้อหานี้พลังงานนี้ เขียนประกาศสร้างแรงบันดาลใจ และมากกว่านั้น เขียนในความคิดเห็นว่าคุณรู้สึกอย่างไรหลังจากพิธีกรรม บอกเราว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แบ่งปันเรื่องราวของคุณ ประสบการณ์ของคุณอาจเป็นคำตอบที่คนอื่นกำลังมองหามานาน มันอาจเป็นแรงผลักดันที่ใครบางคนต้องการเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะเมื่อคนเราเปลี่ยนแปลงหลายๆคนรอบตัวคุณก็ได้รับแสงเดียวกันนี้เช่นกัน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เรากำลังอยู่ในการเดินทางครั้งนี้ร่วมกัน และเราจะร่วมกันดึงดูดสิ่งที่มากกว่าแค่เงินต่อไปมาดึงดูดความหมายความเชื่อมโยงความเบาสบายและความจริงกันเถอะ ขอบคุณที่มาจนถึงจุดนี้ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าซึ่งเราจะมาสำรวจเส้นทางใหม่สู่สันติภาพภูมิปัญญาและความอุดมสมบูรณ์ และจำไว้ว่าความอุดมสมบูรณ์มีอยู่แล้วคุณเพียงแค่ต้องเปิดใจเพื่อรับมัน หากคุณรู้สึกถึงความจริงบางอย่างในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้ผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็น พิธีกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณโดยบังเอิญมีจุดประสงค์อยู่ มีเหตุผลอยู่ ตอนนี้ก็ถึงคราวของคุณแล้ว เขียนในความคิดเห็น ฉันยอมรับความเจริญรุ่งเรือง และเปิดตัวเองให้กับสิ่งใหม่ๆ พูดด้วยความศรัทธาให้เสียงกับการเปลี่ยนแปลงของคุณ ชอบวิดีโอนี้ นี่แสดงให้จักรวาลและ YouTube เห็นว่าข้อความนี้มีคุณค่า แบ่งปันกับใครบางคนใครที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ เป็นช่องทางแห่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคนอื่น ติดตามช่องและเปิดระฆังเพื่อรับคำสอนที่เสริมสร้างจิตวิญญาณและขยายชีวิตของคุณต่อไป เส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์เริ่มต้นจากก้าวหนึ่ง แล้วคุณเพิ่งก้าวไปถึงจุดนั้น